ต่อมาครับเป็นเรื่องสารชีวโมเลกุลแล้วนะ ทีนี้เนี่ยก่อนจะขึ้นสู่เรื่องนี้เนี่ยเรื่องที่แล้วฝากไว้นิดนึงนะ เรื่องไอเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์แล้วก็โพลิเมอร์เนี่ย มันมีเนื้อหาที่ค่อนข้างเยอะแล้วก็จำที่ครูอธิบายไปเนี่ยมันจะเป็นเพียงบางส่วนนะเราต้องไปอ่านทบทวนอีกรอบนึงแล้วก็ทำ short note ของตัวเอง เมื่อกี้ครูเน้นย้ำใน concept ที่ผ่านมาเนี่ยเน้นย้ำในบางจุดที่สำคัญ แต่อาจจะไม่ครบทั้งหมดนะเพราะข้อนี้เราต้องการให้มันจบในเวลาอันสั้น เพื่อเราจะได้ไปเก็บวิชาอื่นต่อฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเรียนอันนี้แล้ว มันจะครอบคลุมทุกอย่าง เราต้องไปอ่านเองในจุดที่เราอ่อนด้วยนะครับ อย่างที่ครูบอกในหน้าแรกๆของหนังสือถ้าพี่ไปเรียนยังไงให้ได้ผล มาเรียนที่นี่เพื่อให้รู้จุดอ่อน แล้วกลับไปแก้ไขที่บ้าน แล้วทบทวนก่อนมาเรียนวันต่อมา มันจะรู้จุดอ่อนครับ ข้อนี้ไม่ได้ต้องการใส่ทุกสิ่งทุกอย่าง ให้น้องๆจำได้หมดเลยทุกอย่างในมปลายในเวลาแค่ไม่กี่ชั่วโมงเนี้ยเป็นไปไม่ได้ แต่เพื่อให้เรารู้จุดอ่อนแล้วกลับไปแก้ไขครับ รู้อะไรก็ไม่สู้รู้จุดอ่อนตัวเอง เพราะถ้ารู้จุดอ่อนตัวเองมันจะได้ไปแก้แล้วถูกจุดไง แต่ถ้าได้ไม่รู้จุดอ่อนตัวเองอ่านไปเรื่อยเนี่ย มันก็ไม่รู้จะไปแก้ถูกจุดหรือเปล่านะ งั้นข้อนี้จุดประสงค์หลักที่ครูทำขึ้นมา เพื่อให้เรารู้จุดอ่อนตัวเองและแก้ไขมันซะก่อนถึงวันสอบจริงครับ วิธีนี้ครูใช้มาตั้งแต่เด็กแล้วมันได้ผลไง ต่อมาครับมามาดูกันเรื่องชีวโมเลกุลนะ เรื่องเปปไทด์โปรตีนก่อนเลย เขาบอกว่ากรดอะมิโน A B C เนี่ยมีโซ่ข้างแบบนี้คำว่าโซ่ข้างคือ เราต้องรู้โครงสร้างหลักก่อนนะกรดอะมิโนในโครงสร้างหลักเป็นไง มี C ตรงกลางเนี่ยเป็นอัลฟาคาร์บอน ฝั่งหนึ่งเป็น C O O H ฝั่งหนึ่งเป็น เอ็น เอช สอง ถูกไหม amino group มีไฮโดรเจนตัวเดียว เนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าโซ่ข้าง โซ่ข้างนี้ก็มาแทนที่ตรงตัว R เนี่ยครับ มีโซ่ข้างต่างชนิดกัน ก็เป็นกรดอะมิโนต่างชนิดกัน ส่วนข้างบนเนี่ยครูจะวงสีแดงไว้ให้ ตรงนี้เนี่ยครับเป็นส่วนที่เหมือนกันทุกๆโมเลกุล เวลาเกิดพันธะเปปไทด์มันก็จะเอาหมู่คาร์บอกซิลิกเนี่ยไปควบแน่นกับหมู่อะมิโนตรงเนี้ยของโมเลกุลตัวข้างๆ ตัวนี้ก็จะไปควบแน่นกับคาร์บอกซิลิกของตัวข้างๆ ฉะนั้นเนี่ยเวลาเขียนเพปไทด์ต่อเนื่องกันเป็นไดเพปไทด์ไตรเพปไทด์เตตราเพปไทด์หรือเพนตาเพปไทด์เนี่ยเราก็เขียนโครงสร้างหลักไว้ก่อนก็ได้ ให้มันเชื่อมกันไปเลย แล้วค่อยมาใส่หมู่ R ทีหลังถูกไหมครับ อย่างข้อนี้เนี่ยเขาให้เอา A B C มาควบแน่นกัน เราแทบจะไม่ต้องเขียนพวกนี้ออกมาก่อนเลย เราเขียนไตรเพปไทด์ไปก่อนเลย แล้วอย่าเพิ่งเขียนหมู่ R นะ อ่าเริ่มที่ฝั่ง N นะครับ เอ็น เอช สอง เนี้ย เจออัลฟาคาร์บอนจุดกลมๆไว้จะได้เด่นๆ ไฮโดรเจนไม่ต้องเขียนมา C double bond O O H ต้องไปควบแน่นกับอะมิโนใช่ไหมก็เป็น เอ็น เอช แล้วก็อัลฟาคาร์บอน C double bond O แล้วก็ เอ็น เอช แล้วก็อัลฟาคาร์บอนสุดละสามตัวเนี่ยอัลฟาตัวที่หนึ่งอัลฟาตัวที่สองอัลฟาตัวที่สามแล้วก็มาปิดด้วย C O O H เลย นี่คือไตรเพปไทด์ถ้าต้องการเขียนเตตราเพปไทด์ก็ต่อไปอีกครับ เอ็น เอช อัลฟาคาร์บอน C O ไปอีกก็เป็นสี่ตัวละ ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะครบตามที่โจทย์กำหนดนะครับ ทีนี้ไฮโดรเจนไม่ต้องเขียนนะ เขียนแค่หมู่ R ครับ เดี๋ยวครูลบออกกันนะตัวเลข อัลฟาคาร์บอนเป็นสีน้ำเงินแล้วกัน นี่ เสร็จแล้วเขาบอกว่าเอา A ต่อ B ต่อ C ตามลำดับนี้นะ อ้าว ตัว A มี side chain เป็น ซี เอช สอง ซี โอ เอช ก็ค่อยงอกออกมาครับ ซี เอช สอง ซี โอ โอ เอช เนี่ย เสร็จละ อันนี้ side chain เป็น ซี เอช สอง แล้วก็ โอ เอช เนี่ยงอกมาทีหลัง อันนี้เป็น ซี เอช สอง แล้วก็วงเบนซีน เนี่ยครับ ถ้าไม่รู้หลักนี้นะ นั่งเขียนทีละตัวแล้วมาเชื่อมกันเนี่ย มันต้องลบ เพราะมันต้องขยื่น มันชนกันถูกไหมมันจะเขียนช้าแล้วต้องลบไปลบมา แต่ถ้าเขียนโซ่ไตรเพปไทด์ก่อน อย่าเพิ่งเขียน side chain หรือหมู่ R เอามาเสียบใส่ทีหลังตามลำดับเนี่ยง่าย แล้วถ้าเขาจะสลับเป็น A C B เราแค่ย้ายนี้มาต่อตรงนี้แล้วเอานี้สลับที่กันเท่านั้นเองก็เสร็จแล้ว แบบนี้ครับเทคนิคการเขียนเปปไทด์นะ แต่ในเวลาสอบจริงอ่ะไม่มีให้เขียนหรอก แต่นี่ครูสอนไปเพื่อให้เราไปใช้ต่อในมหาลัยด้วยนะครับ ทีนี้บอกว่าจงเขียนโครงสร้างโมเลกุลไดเพปไทด์ที่มีพันธะบีตาเพปไทด์จาก A และ C เอา A กับ C มาต่อบีตาเพปไทด์ก็คือเกิดจาก ไม่ใช่ไม่ได้เกิดจาก อ่าเมื่อกี้ลบไปแล้วเสียดาย อันนี้ครับ C O O H อย่างนี้ถูกไหมแล้วก็มี N H สอง อันนี้ไฮโดรเจน อันนี้หมู่ R อัลฟาเพปไทด์จะเกิดจากการที่เอาคาร์บอกซิลิกที่ติดกับอัลฟาคาร์บอนควบแน่นกับ amino group ที่ติดกับอัลฟาคาร์บอนครับ มันจะควบต่อไปเป็นสายอย่างที่ครูเขียนดูเนี่ย แต่ในกรณีที่เป็นบีตาเพปไทด์เนี่ย เกิดจากการที่หมู่ R เนี่ยครับ มีคาร์บอกซิลิกปนด้วยนะ หมู่ R บางตัวของกรดอะมิโนเนี่ย มีคาร์บอกซิลิกอยู่ในหมู่ R อยู่อยู่ใน side chain เช่นตัวเนี้ย ตัว A เนี่ยนะ มันเอาตัวนี้ไปควบแน่นกับอะมิโนของอีตัวแทนแทนที่จะเป็นตัวนี้กลับเป็นตัวนี้แทน จะเห็นว่าหมู่คาร์บอกซิลิกตัวนี้ไม่ได้อยู่ติดกับอัลฟาคาร์บอนแต่มีคาร์บอนคั่นกลางอยู่ไงครับนะ เราก็เลยกลายเป็นว่าไม่ใช่เบต้าไอ้ไม่ใช่อัลฟา peptide bond แต่กลายเป็นเบต้า peptide bond นะลองเขียนดูนะครับ A กับ C เราก็เขียนก่อนอ้าว A นี่คืออัลฟาคาร์บอนนะกลมใหญ่ๆนี่ เอาหมู่ R มาเขียนเลย แล้วก็ C double bond O O H อันนี้คือ แล้วนี่คือหมู่คาร์บอกซิลิกปกติของมัน นี่คือไฮโดรเจนถูกไหมฉะนั้นตอนนี้ที่ครูวงเนี่ย ตรงนี้คือหมู่ R แล้วนะ เราต้องเอาคาร์บอกซิลิกกรุ๊ปที่อยู่ตรงหมู่ R เนี่ยไปเชื่อมนะ อย่าไปเอาคาร์บอกซิลิกที่ติดกับอัลฟาไปเชื่อมนะ เพราะถ้าเอาตัวนี้ไปเชื่อมกับอีกโมเลกุลหนึ่งจะกลายเป็นอัลฟาเพปไทด์เอาตัวนี้ไปเชื่อมนะครับ เดี๋ยวครูลบตรงนี้ก่อนปั๊บ เอาออก กลายเป็น เอ็น เอช ต่อกับ ซี โอ โอ้ขอโทษ C อัลฟาคาร์บอนนะ แล้วก็มา ซี โอ โอ เอช ปิดท้าย อันนี้เป็นของตัว A ตัวนี้คือ peptide bond นี่เป็นของตัว B อ่าตัว C ใช่ไหมตัว C หมู่ R เป็น ซี เอช สอง แล้วก็วงเบนซีนถูกไหมนี่ ไอ้ตรงที่ครูตัดยึกๆเนี่ยคือ peptide bond นะครับ ถ้าเราจะแบ่งโซนก็แบ่งนี้ ตรงนี้มาจากตัว A ตรงนี้มาจากตัว B เอ้ยตัว C นะครับ ตัวนี้ อันนี้คือหมู่ R เอาหมู่ side chain มาควบแน่นแทนที่จะเอาคาร์บอกซิลิกที่อยู่ติดกับแอลฟา เราจะเรียกอันนี้ว่าคาร์บอกซิลิกของแอลฟาคาร์บอน amino group ของแอลฟาคาร์บอนนะ ตัวนี้เป็นคาร์บอกซิลิกของ side chain มันมีชื่อเรียกต่างกันนะครับ เข้าใจนะแบบนี้ หลังๆเนี่ยเริ่มออกไปถึงแอลฟาบีตาเพปไทด์แล้ว แต่ก่อนออกแค่ให้ดูว่ามีกี่ชนิดใช่ไหม เดี๋ยวนี้มันต้องพัฒนาไปแล้ว ทีนี้ข้อสามครับ โมเลกุลไตรเพปไทด์ที่เกิดจากกรดอะมิโน เอ บี ซี อย่างหนึ่งโมเลกุลเกิดได้มากสุดกี่แบบ มันก็คือการเรียงสับเปลี่ยนธรรมดาถูกไหมครับ เวลาการเรียงนะเราต้องเริ่มจาก N terminal ถูกไหม ไปสุดยัง C terminal N terminal ก็คือหมู่อะมิโนที่ติดกับแอลฟาคาร์บอนของตัวซ้ายสุด C terminal คือหมู่คาร์บอกซิลิกที่ติดกับแอลฟาคาร์บอนของตัวขวาสุดนั่นเองนะ งั้นเวลาเรียงเนี่ยมันก็เรียงได้สามหน่วยถูกไหมตำแหน่งแรกเอามาใส่ เอ บี ซี ใส่อะไรก็ได้ถูกไหมครับ ได้สามชนิดได้สามแบบ พอใส่ไปแล้วหนึ่งตัวก็จะเหลือแค่สองตัวถูกไหมตรงนี้ก็ใส่ได้แค่สองแบบ และถ้าเราเราใส่ไปแล้วสองตัว ตัวสุดท้ายก็ต้องบังคับเป็นตัวใดตัวหนึ่งที่เหลือ งั้นเรียงได้กี่แบบครับ ก็หกแบบถูกไหมหรือสาม fac นั่นเองนะครับ เทคนิคการเรียงแบบนี้ได้สาม fac นะอ่ะหัวข้อนี้ก็ไม่ยากมากเรื่องกรดอะมิโน